มากินข้าวแล้วเจ้าไก่ <laughs> เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ เกม Minecraft ใน mod Pixelmon เอง ผมได้ทำการเปิดซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก ดูกล่องซิมีอะไรโอ้มีแต่โปเกบอลกับ ของที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรถือเป็นของเริ่มต้น เราจะได้ไปใช้ให้ได้ โอ้มีแต่ขวาน เก็บกล่องมาด้วยเผื่อได้ใช้ ใน mod นี้ผมก็จะ ลงเป็น mod Pixelmon แล้วก็ mod Lucky Block น่าจะแค่2อันมั้ง แล้วก็ Resource Pack ใช้เป็น Resource Pack ของ Pokemon นี่แหละ มันจะได้ดูดีซะหน่อย เอาล่ะตอนนี้เราเกิดมาที่ jungle biome เราต้องลง mod เป็น mod แผนที่แล้วเนี่ยเอาไปคลิปหน้าแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวพืช เราจะสู้ได้ไหมนี่ไงเลเวล3เราน่าจะไหว ขอสู้หน่อย ตัดไม้ออก มานี่สิเจ้าถั่วงอก ไม่พอปราบซะดีๆไปไหนละ อย่างแรกเลยที่เราเล่น Minecraft Pixelmon นั้น เราจะต้องหา หมู่บ้านหรือไม่ก็เป็นที่รักษาของคุณจอย นะ อยู่ตรงไหน ถ้าเป็นเราเกิดที่ jungle biome นี่ น่าจะ ไม่มีฮะ แต่เกิดที่ jungle biome เนี่ย มันจะมี มิวเกิด ซึ่งผมก็อยากได้ แล้วก็ the gang เด็กอุ้ยมีคนเนี่ย เฮ้สวัสดีครับ คุณนักตกปลา ผมบังเอิญผ่านทางมาทางนี้อ่ะ ผมต้องการที่จะไปที่หมู่บ้าน แล้วก็เมือง คุณพอจะรู้จักหมู่บ้านแล้วก็เมืองแถวนี้ไหม ผมไม่รู้จักเลยผมก็แค่มาตกปลาแถวนี้เอาแล้วคุณมานี่ได้ไง อ๋อไม่รู้สิผมก็ขับเรือมาเรื่อยๆผมก็โดนทิ้งอยู่ที่นี่เหมือนกันช่วยผมด้วย ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเข้ามาถามเลยฉันยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยฉันจะไปช่วยแกได้ไงไปหนีพวกเรา <laughs> มีนกแฮะ นกนี่ถ้าเราได้มานี่น่าจะค่อนข้างดี มันบินได้โอ้โหอาหารเราก็ล่อยหลอมากเลย ไม่ค่อยมีอาหารเลย ผมจะกินแตงโมแล้วกัน แถวนี้มันมีแตงโม แล้วก็เราต้องการที่จะ จับเพื่อนๆมาอีก มาให้โจมตีหน่อยเลเวลน้อยๆ mod ใหม่นี้ค่อนข้างที่จะดีเลย ดูดิ มันให้อารมณ์แบบเป็นเกมโปเกมอนเลย โอ้ ผมชอบมากเลยนะ mod เนี้ย ไหนอะ เกมนี้เราจะสร้างบ้านด้วย แต่ตอนนี้เราต้องหาพื้นที่ซะก่อนที่เราจะอยู่ได้เราถึงจะสร้างได้ โอ้โห ถ้าอยู่เงี้ย ไม่รอดหรอกอย่างน้อยก็มีอาหารแหละอยู่เนี่ย กินเข้าไป แต่มันค่อนข้างที่จะหมดไว เดี๋ยวเราฆ่าถงโอ้โหฆ่าไม่ได้หรอก เราอาจจะไปฆ่าปลา ฆ่าปลาไหม ปลาอยู่ในน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อุ้ย ดูตัวนี้ดิอันนี้ก็ตัวเป็นตัว starter เหมือนกัน ใน gen ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้โอ้โหมันก็ดูดีนะ จับดีไหม ลอง ถ้าเราตายล่ะ เราจะทำไง มันเป็นธาตุน้ำอ่ะเราเป็นธาตุไฟ อย่านะอย่าโจมตีฉัน จะอยากมาเป็นเพื่อนของฉันไหม เอา quick attack กลัวตายก่อนอ่ะ โอ้มันโจมตีแรงอยู่นะเนี่ย เรามีเลือดอยู่ที่22แต่อันนี้เขาไม่บอกเป็นเลือดแล้วเขาบอกเปอร์เซ็นต์แทน โอ้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ โอ้เราเหลือ8แล้วอ่ะ อย่างนั้นก็เอาโปเกบอลของฉันไปซะ เอาละ โปเกบอล โยนลงไปเขาบอกว่าตัว starter นี่จะจับยากเป็นพิเศษไหนดูสิ ได้เถอะขอให้ได้ น่าจริงแล้วแหละ <laughs> มา ถ้าเรานอนก็สามารถฟื้นเลือดได้ โอ้โหไม่ได้อะ เอา Great Ball ไหม แต่เราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นหรอก เอาโปเกบอลธรรมดาเนี่ย Great Ball เราจะเอาไว้จับสำหรับ ตัวที่มันเลเวลเยอะๆไม่ได้อะ ตายแล้วโอ้โห เดี๋ยวก็โยนใส่ซะเลย <laughs> โยนใส่ดีไหมสักลูกหนึ่ง ขอโยนใส่สักลูกหนึ่งแล้วกันนะ มาเอพาว ไม่ใช่ดิมันชื่อป๊อปอะไร ไม่โดน โยนได้ละ ได้ไหมจะได้ไหม ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน โอ้ไม่ได้ไม่เอาแต่ตอนนี้มีปัญหาแล้วสิ Pokemon ดันตายไปแล้ว มิวนี่จะเกิด แต่ก่อนมันจะเกิดอยู่ที่แบบนี้ ไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนมันก็เกิด เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่ ให้มันเกิดที่วิหาร ซึ่งบอกได้เลยว่า เกิดยากมากมาก มากแบบมากที่สุดโอ้โห มันเป็นเกาะอ่ะ ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วเรา แต่ผมก็อยากเก็บที่นี่ไว้นะ เผื่อว่าเราจะเจอวิหาร วิหารก็ต้องเป็นวิหารที่ ค่อนข้างที่จะเอ้ยอันนี้ทำไมเป็นดินแปลกๆเป็นวิหารที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ไกลๆ jungle ธรรมดา เรายังไงเราก็ต้องมี mod แผนที่นั่นแหละ เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็น เป็น jungle แบบไหน เป็นพื้นที่อะไร ใช่เลย โอ้โหแต่ตอนนี้ ทำไงจะฟื้นคืนชีพได้มีปลาอยู่ตรงนี้เลเวล11โอ้ยตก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 ยาน้ำตก ผมเคยแบบว่า เพิ่งเกิดเพิ่งสร้างตัวขึ้นมาเนี่ย แล้วอยู่ดีเทพก็เกิดก็มี <laughs> แล้วแบบเป็นอะไรที่ เสียใจแบบสุดๆ เพราะว่าอุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะทำไมมีลำแสงด้วยเหมือนใน ARK เลย ARK Survival เวลาเราตายมันจะมีลำแสงขึ้น อุ้ย อ๋อนี่คือคาแม็กเนี่ย คาแม็กลิง คาแม็กลิงกัง ผมอยู่ในอันนี้ด้วย โหเราไม่ได้อ่ะเพราะ Pokemon เราตายแล้ว ไม่เป็นไร ต้องการตัวที่แข็งแกร่งซะหน่อย ขอตัวที่แข็งแกร่งได้ไหมแกแข็งแกร่งไหมเจ้าลิง เลเวลเท่าไหร่ดูไม่ได้ ช่างมันเถอะ โอ้โหการเอาชีวิตรอดวันแรก Pokemon ก็ม่องเท่งไปซะแล้ว <laughs> เราจะได้ทำอะไรไหมเนี่ย เอาเป็นว่า ใน part แรกเป้าหมายของเราคือการตามหา พื้นที่ที่จะสามารถรักษา Pokemon ของเราได้แล้วกันนะ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเหนื่อยก็นอนพัก ถ้ารักก็เดินต่อ <laughs> หยอกหยอก <laughs> มุกเนี่ยค่อนข้างที่จะแป๊กซะหน่อย <laughs> ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ โอ้โห ค่อนข้างที่เดินทางยากมากเลยฮะ ได้แต่โดดไปโดดมา จะเจอไหมวันนี้ อยากเจอ อยู่ไหน อยากเจอ อันนี้ ตัวนี้เคยเห็นในหนังอยู่ในการ์ตูนอ่ะ มันจะใช้ควาเจ็ต พุ่งตัวมันไป นกน้อย เมื่อกี้นกน้อย ไม่เอาหรอกไม่ดี ถ้าเป็น พื้นที่แบบเนี้ย ถ้าจะให้เจอ พื้นที่รักษานี่เราต้องออกจากป่านี้ให้ได้ก่อนพื้นที่แบบนี้มันไม่มี แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่า เรามาโผล่อยู่ที่ไหน แล้วกำลังจะมืดซะด้วย โอ้โหมืดอะมืดอะ เรามีไฟไหม ถือไฟแล้วมันขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นอะ กำลังจะมืดอะ แล้วก็ไม่มีเตียงด้วย ถ้ามีเตียงเนี่ย น่าจะดีอุ้ย อ๋อไอตัวนี้นึกว่าตัวอะไร ไอตัวนี้พอมันโตขึ้น เป็นร่างที่สองที่สามร่างที่สองนี่มันจะเป็นขดๆแต่ร่างที่สามมันจะค่อนข้างที่จะเท่หน่อยเหมือนมังกรเท่าไหร่โอ้ออกมาจากป่าแล้ว ตอนนี้เราออกมาจากป่าแล้ว ไม่จะบอกนะกลับมาที่เดิมอ่ะ โอ้หลงป่า <laughs> เราหลงป่า เราน่าจะได้ขับเรือ ออกไปแล้วแหละ ขับเรือออกไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่นี่ไงที่เดิม โอ้นี่คือการหลงป่าโดยแท้จริง กลับมาที่เดิมซะงั้นโอ้โห resource pack ก็ bug ไม่ตรง ขึ้นเรือแล้วกัน ยังซวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือข้ามน้ำไป โอ้ยตก ไป โอ้ยถ้ากด shift แล้วมันตก ต้องกด control ใช่ไหม mod นี้จะดีสักหน่อยมันมองเห็นข้างล่าง ไม่ใช่ resource pack ตัวนี้ มันทำให้เราเห็นปลาอุ้ยมีอะไรอยู่ตรงกลางน้ำ น่าจะเป็นคาแม็กเหมือนเดิม mod ใหม่นี้น่าจะใช้ อย่างอื่นไม่ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ได้แค่คาแม็ก ถ้าเราใช้อย่างอื่นเราต้องเข้าไปที่ เขาเรียกอะไร ไอ้ที่มันบินบินได้ <laughs> อะไรเวอร์เวอร์สักอย่าง มันเป็นพื้นที่แยกมาอีกทาง โอ้นู่นไงนู่นไงในน้ำก็มีนี่ มันเป็นที่ เอาไว้สำหรับ ปลุกชีพ Pokemon <laughs> เอาไว้รักษานั่นแหละ โอ้นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มี ไอ้พื้นที่ดีๆ โอ้เป็นสีชมพูแฮะ แต่เราอยากได้เตียงเดี๋ยวเราจะขโมย ขนแกะที่นี่ โอ้ย ขับยากมากเลยเรือ ลง เดี๋ยวเราขึ้นไปรักษาซะก่อน โอ้อันนี้คือ ที่รักษาที่อยู่บนเรือ เราจะออกผจญภัยด้วยเรือไหมโอ้มีเพลงไหมละ เดี๋ยวเราจะขโมยนี้ด้วย เสร็จชั้น แต่อันนี้ขโมยไม่ได้ มันไม่ได้มีไว้ให้ขโมย โอ้โห ทีนี้ เราจะต้องขาเป็นโอ้ไม่ได้อะเราไม่ได้ขุดหินมามันทุบได้ไหม โอ้ได้อยู่ไม่เป็นไร อันนี้ทุบไปด้วยไหมเนี่ย แต่มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก เราเล่นคนเดียวไง การเล่นคนเดียวเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่สามารถที่จะ แลกเปลี่ยน Pokemon ได้ อันนี้มันเป็นขนแกะไหม ไม่ใช่อ่ะ มันแปะให้คืน อยากได้ขนแกะ กินอาหารเท่ากัน จะนอนอ่ะมันมืดอ่ะมันมองไม่เห็น เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งแล้วกัน ขึ้นฝั่งอุ้ย แมงมุมอ่ะ อู้อย่างเท่อ่ะดูดิ ว้าว ไม่รู้จะเห็นไหมมันมืดมากๆ เนี่ยขึ้นฝั่งตรงนี้ อุ้ยตรงนู้นก็มีไอ้ที่รักษา ลงยังไงอ๋อนี่ไง โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่รักษาตรงนู้นเท่าไหร่ นู่นอ่ะมันอยู่ใกล้ๆฝั่ง เราจะได้สบาย ฟาร์มง่ายๆ ต้องใช้เรือใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขี้เกียจเดินอ้อมไม่ใช่อะไร ดังนั้นเราก็ใช้เรือนี่แหละ ไป แล้วก็ลงตรงนี้ ลงยังไง <laughs> งง งงปุ่ม ปกติเวลาเราเล่นเกมอื่นกดชิปมันจะเป็น วิ่งไงอันนี้มันกด control แล้ววิ่ง อ๋อเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นเรือแล้วมันติดฝั่งอุ้ยตัวนี้ สควอยโด ไอเต่า เอา ติดถ้ำสวยละ สวยละสวยละติดถ้ำ โอ้โห น้ำติดใต้น้ำเลย มองก็ไม่เห็น ไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหมน่าจะมองไม่เห็นเหมือนกันแหละ โอ้โหสควอยโดเนี่ย ทรายอันนี้ทราย ผมไม่ได้ไม่ถึงอะ เอาไม้มาแล้วกัน วางขึ้นไป แล้วก็โดดขึ้นโอเคได้อยู่ มันเปลี่ยนปุ่มเลยไหมเนี่ยค่อนข้างที่จะงงเลยฮะ เฮ้ยเรือเราไหลออกจากฝั่ง อ๋อนี่ไง เราไว้รักษา เดี๋ยวเราจะฟาร์มอยู่แถวนี้ไหม ไหนอะ ควายโด เป็นว่าเราจะจับ Pokemon ให้ได้สักหนึ่งตัวแล้วกัน ผมอยากเจอหมู่บ้านอ่ะ เราจะได้มี มาจะสู้ใช่ไหม เราจะได้มีโอ้โหเราสู้ไม่ไหวแล้ว รัน เราจะได้มีที่ซื้อโปเกบอล เพราะขี้เกียจครับ จับเลยซะแล้วกัน บังอาจนะ <laughs> เราได้สู้ไม่ไหว เลเวลต้อง14นะเราเลเวล6เอง ฮะอุ้ยได้เฉย ว้าว สำเร็จภารกิจ ได้ Pokemon มาใช้1ตัวโดยที่ไม่เสียเลือดซะด้วย โอ้ยอย่ามาโจมตีฉัน มันมืดอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ โอ้โหมืดมืดจัดจัด ต้องปักไฟถึงจะมองเห็น อันนี้ อุ้ยอันนี้ลุงขี้เมาเลเวล30เนี่ยอยากได้นกอยู่นะ ไม่เป็นไร วันนี้สำเร็จภารกิจแล้ว เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน Minecraft Pixelmon เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย